เอาละครับ สำหรับวันนี้ ลุงพอได้มีโอกาส มาที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น นะครับ มหาวิทยาลัยที่ ใหญ่และติดอันดับของประเทศไทย นะครับ ซึ่ง ก็ ตรงนี้มีชื่อเสียง นะครับ อีกอย่างก็คือการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ชื่อว่าโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับ ซึ่งเป็นแหล่งวิจัย ทางการแพทย์ ทางด้านสุขภาพ เป็น โรงพยาบาลใหญ่ นะครับที่คนนิยมกันทั่วหลาย และก็เป็นแหล่งฝึกแพทย์ฝึก นักศึกษานะครับ ที่ตรงนี้แหละ นะหลวงพ่อก็ได้เห็น วิหาร ของพระพุทธชินราชนะครับ อยู่ที่คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ อยู่ที่ คณะแพทยศาสตร์ซึ่ง ข้างๆนี้อยู่ติดกันก็คือโรงพยาบาลศรีนครินทร์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ทีนี้ไม่ได้ว่าเรื่อง มหาลัยหรือว่า ไม่ได้พูดคุยกันเรื่องโรงพยาบาลมามาไหว้ หลวงพ่อจะพาพวกเรามาไหว้ขอพร มาชมความงาม ของวิหาร นะครับ วิหารพระพุทธชินราช ที่อยู่ที่คณะแพทยศาสตร์เนี่ยนะครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่น นะจังหวัดขอนแก่น นะซึ่ง หลวงพ่อพยายามจะหาประวัติ ต่างๆเนี่ยก็มีน้อยมากนะครับที่ว่าว่าอย่างนี้หรือว่าหลวงพ่อยังหาไม่เจอเอาเป็นว่า สร้างเมื่อไหร่ไม่รู้ นะ แต่ว่า ว่ากันว่าสมเด็จพระอริยวงศา คตญาณนะพระสมเด็จพระสังฆราช นะ วาด วาสโส นะครับ เสด็จเป็นองค์พระประธานบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ที่พระพุทธชินราชจำลองนะองค์นี้เป็นพระพุทธ ชินราชจำลองนะครับณวิหารชั่วคราวศูนย์การศูนย์แพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น นะว่ากันว่า ท่านได้บรรจุ พระ พระสารีริกธาตุเนี่ยหรือว่า ธาตุของพระพุทธเจ้าเนี่ย เมื่อวันที่ยี่สิบแปด มกราคมนะมกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สองพันห้าร้อยยี่สิบสามก็หลวงพ่อเข้า เรียนที่วิทยาลัยเกษตรกรรมสุราษฎร์ธานี นะปีแรกนะปีหนึ่งเองนะครับ ซึ่งปีนั้นแหละ นะ คิดดูว่ากี่ปีแล้วสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะ นะแต่สร้างจริงไม่ไม่รู้แต่ที่บรรจุ พระสารีริกธาตุนะก็คือ ยี่สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะซึ่งเป็นพระพุทธชินราชจำลองนะครับองค์นี้ นะองค์นี้นะให้เราดูบรรยากาศ ของวิหารพระพุทธชินราชจำลอง ที่อยู่ที่คณะแพทยศาสตร์ นะอยู่ ระหว่างตึก คณะแพทยศาสตร์กับโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะของของมหาลัยขอนแก่นเนี่ย นะ ไปพลางๆหลวงพ่อก็พูดเรื่อง พระประวัติพระพุทธชินราชซึ่งว่ากันว่าเป็น เป็นพระ นะพระพุทธรูป ที่มีความงดงาม มาก องค์หนึ่งนะครับ องค์หนึ่ง มีเปลวกนกเปลวอะไร นะครับซึ่งพระพุทธชินราช องค์องค์จริงนะครับองค์จริง เพราะว่าพระพุทธชินราชเนี่ยเขานิยมทำทำจำลอง นะเหมือนพระพุทธสีหิงพวกนี้นะครับ ทำจำลองแล้วไปไว้ในที่ต่างๆเพื่อบูชา ให้คนได้เคารพบูชากัน เยอะมากนะ นี่ก็เหมือนกันพระพุทธชินราชนะครับจำลององค์นี้แหละนะครับองค์แท้นะครับองค์จริงไม่ใช่องค์แท้นะแท้หมดแหละนะครับ องค์จริงนี่ว่ากันว่า นะสร้างมาหกร้อยกว่าปีแล้วนะครับนะครับหกเจ็ดร้อยปีแล้วแหละนะครับ อยู่ที่ เมืองพิษณุโลกหรือจังหวัดพิษณุโลกนะ ซึ่ง ชาวเมืองพิษณุโลกว่ากันว่านิยมเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่นะพระพุทธชินราชพระพุทธชินราช องค์จริงนะครับ ตามชื่อของวัด พระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารนะหรือว่าวัดใหญ่ นะครับ ซึ่งอยู่ตำบลในเมือง ริมแม่น้ำน่านนะริมแม่น้ำน่าน ซึ่ง อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ซึ่ง ว่ากันว่าพระพุทธชินราชเนี่ยเป็นพระพุทธชิน เป็นพระพระพุทธรูปปางมารวิชัย นะครับปางมารวิชัยใช้ช่างจากเมืองศรีสัชนาลัยนะ ว่ากันว่าอย่างนั้น นะแล้วก็เมืองหริภุญชัยสมัยนั้นหล่อทองสำริด นะเป็นองค์จริงเป็นทองสำริด นะ สร้างขึ้นมาพร้อมการสร้างเมืองและสร้างวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ในพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย นะ จากจาก พระราชดำริของพระมหากษัตริย์ผู้ครองกรุงสุโขทัยสมัยนั้นนะสมัยกรุงสุโขทัยเนี่ยนะพระชินราชเนี่ยนะครับเป็นทองสำริด นะซึ่ง ตั้งประดิษฐานอยู่ ในวิหารหลวงนะครับ ซึ่ง พระวิหารหลังนี้นะครับมีบานประตูประดับมุกโบราณที่งดงาม นะซึ่งต้องไปดูเองนะครับ แต่ว่า เดิมเนี่ยพระพุทธชินราชองค์นี้ไม่ได้ลงรักปิดทองนะครับ ที่นี้ก็บอกว่า พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบหก เนี่ยสมเด็จพระเอกาทศรส นะน้องชาย น้องชายของพระ พระนเรศวรเนี่ยได้เสด็จ พระดำเนินมานมัสการและก็มีการ ปิดทองครั้งแรกนะปิดทองครั้งแรก นี่ว่าตามประวัตินะครับทีนี้ความงดงามของพระพุทธชินราชที่ว่างามวิจิตรตามศิลปะสุโขทัยเนี่ย มีความงดงามมาก นะครับ ว่ากันว่าเส้นรอบนอกของพระวรกายเนี่ยอ่อนช้อย ชายผ้าเนี่ยครับชายผ้าที่ห่มหรือผ้า สังคติแยกเป็นเขี้ยวตะขาบ นะวงพระพักตร์นี่อิ่มอิ่มเอิบนะเอิบอิ่มค่อนข้างกลม นะคิ้วหรือพระขนงโกงนะพระเกศหรือว่า พระเกศมาลานเป็นรูปเปลวเพลิง นะมีลักษณะพิเศษเรียก ทีนี้ปลายนิ้วเนี่ยครับปลายนิ้วพระหัตถ์ทั้งสี่นี่ นิ้วยาวเสมอกัน นะนี่นี่คือลักษณะ ทีนี้ซุ้มเรือนแก้วสร้างจากไม้แกะสลักในสมัยอยุธยานะครับ แกะสลักเป็นตัวมังกรนะ ตัว ไม่ใช่มังกรนะ เป็นลักษณะคล้ายมังกรนะมีงวงคล้ายช้าง นะ อยู่ตรงปลายซุ้มนะมีลำตัว เราเรือคล้ายจระเข้ นะกลางซุ้มและก็มีท้าวเวสสุวรรณ โอ้เยอะแยะต้องไปดูเองนะครับด้วยพุทธลักษณะอันงดงามโดดเด่นนี้นะ พระพุทธชินราชเนี่ยได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในประติมากรรมพุทธศิลป์อันสูงสุดของไทยที่มีสวยงามมากนะ สวยงามมากเนี่ยเป็นพุทธศิลป์ที่มีความสวยงามมากดูดูลักษณะนะครับ นี่คือองค์จำลองนะครับองค์จำลองที่ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่ภาคอีสานนะครับอีสานตอนเหนือ นะเมืองหลวงขอนแก่นก็ถือว่าเป็นเป็นเมืองหลวง ของภาค อีสานตอนเหนือหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะ นี่ดูนะครับ บริเวณเขาก็จัด ถ้ามาชมเนี่ยนะครับ องค์จำลองนี่มีหลายที่ นะครับนี่ก็คือวิหารวิหารหนึ่ง ที่เขาประดับตกแต่งมีคนเดินขึ้นไปกราบไหว้ขอพรก็บอกแล้วคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วนะครับอย่างน้อยก็ได้ความเพลิดเพลินเจริญใจ ลุงผอก็พยายามจะทำคลิป ให้พวกเราได้ชมได้ดูกันเรื่อยๆนะครับมีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์มาก ก็ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยจงโชคดีโชคดีและโชคดีกันทั่วหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือ Subscribe YouTube ช่องลุงผอให้ลุงผอด้วยนะครับสวัสดีครับ